พอพอถือ สำหรับมือหนึ่งแม่ วันนี้อาหารการกินวันนี้นะหรือคือพิจารณาดูคือสองแปดคือสองแปดคือสองแปด
ครับปู่ ครับปู่
เออแม่ตะเคียนถือใจแล้วป๊าดคือมางามกระดอกกระเดือเธอว่าค่ะ เงาอากาศคือวันนี้นางร่ำมา
ครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีรอบบ่ายๆนะคะช่วงสิบ่ายแล้วค่ะ
ครับผม
เพราะว่ากลับมาจากวัดโพชัยนะคะบ้านเตาไหนะคะ
ครับปู่ใช่ครับ ครับผม
ค่ะยอดกฐินก็เห็นกันแล้วเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็ บ่ทันรู้จักแม่นบ่วัน
ค่ะ
ยอดกฐินนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดไปหลายวัดเนาะค่ะมันก็ได้แบ่งปันคือว่าล่ะ
ครับผม
คันเราสิเฮ็ดไปวัดเดียวมันก็ คือว่าล่ะ วัดใดก็ เคยไปนำกันหมดเนาะ
ครับ ก็แต่ละวัดก็ถือว่าหลายพอสมควรเลยครับ
ค่ะ ก็วัดละสี่หมื่นกว่าบาทนะคะแม่ครูเฮ็ดไป
ครับสี่หมื่นกว่าบาทครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ที่ตัวเลขที่ยอด ยอดกฐินทางวัด วัดบ้านเตาไหเนาะค่ะ
ครับผม
กฐินวัดโพชัยบ้านเตาไหได้สี่หมื่นห้าร้อยสิบสามบาท
ห้าหนึ่งสาม
อ่า สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสามนะคะ สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสาม
ค่ะ
สำหรับรับเทศโอ้สำหรับทัวร์ โอ้ย
เลขถูก
หลักเทศ
บอกบอกซับกัน
โอ้ยเนาะ บ่เป็นตาเว้าตอนนี้เว้าหยังนี่ เลขธูปเนาะค่ะ สี่สองแปดนะคะ
ครับผม
เลขธูปที่จุดอยู่แม่ตะเคียนเนาะค่ะ
ครับ
แม่ตะเคียนต้นเป็นๆนั่นล่ะค่ะ
ครับ
สี่สองแปดเด้อค่ะเด้อ หาอยากเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับอาหารกลางวันหรือว่าตอนเย็นมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ยอดกฐินก็สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสาม แล้วก็สี่สองแปดธูปเด้อค่ะเด้อ อาจดไว้เนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ร่วมยอดเนาะค่ะ ที่ร่วมยอดกับของเพิ่นไทบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ก็เป็นกฐินสามัคคีร่วมของกลุ่มของแม่ครูเขาก็เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสองบาทเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
หนึ่งสี่หกสองหกสองค่ะ หนึ่งสี่หกสองหกสองเด้อค่ะเด้อ
ทะเบียนรถ ทั้งสี่ตัวเลยนะแม่ครู
ค่ะ ค่ะ อ่า
หกสองสี่หนึ่ง
อ่า หกสองสี่หนึ่งว่าติอ่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแม่ครูก็ให้เป็นห่าเที่ยมันเป็นสิริมงคลหรือว่าห้ามเป็นโชคเป็นลาภของเราเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เสี่ยงเบิ่งอันนี้แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะมื้อวานนี่ก็ไปวัดโพชุมเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
โพโพชุมวรารามเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วัดบ้านอิหยังก็วัดโนนจำปาอีกค่ะ มันหลายวัดคือว่านั่นล่ะค่ะ มันก็ได้แบ่งปันกันไปหม้องละเล็กละน้อยแล้วก็วัดดงสะพังทองเนาะค่ะวัดดงสะพังทองเด้อค่ะทางแถวบ้านแม่ครูพู้นล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็สิเหลืองานที่จะจ่อนี่ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะกลองยาวที่หอปู่ชีปะขาวเด้อค่ะเด้อค่ะผู้ใดสิมาร่วมนำก็มาค่ะมีนางรำรำถวายแล้วก็ถวายต้นเงินปู่นำค่ะถวายต้นเงินก็เพื่อเอาไปสร้างคือเก่านั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เก็บรวบรวมเนาะค่ะก็ปัจจุปัจจัยแม่นพอบ่พอแม่ครูก็ต้องได้เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะได้เฮ็ดคือเก่าเพราะว่าเรามาสายนี้สายบุญมีน้อยก็เฮ็ดตามน้อยเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซี ก็ร่วมบุญมาตลอดผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละพันสองพันเนาะค่ะผู้น้อยผู้หลายแล้วแต่ใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะเราบ่เรี่ยไรเด้อค่ะเด้อการทำบุญบ่ได้บีบบังคับไผแล้วก็บ่ได้เรี่ยไรไผขอให้เกิดจากจิตเกิดจากใจสิ่งที่เราอยากเฮ็ดเราเฮ็ดแล้วสบายใจเฮ็ดไปเนาะค่ะ
ครับผม
สิ่งที่เราเฮ็ดไปแล้วก็เราว่าเราได้ทานเนาะค่ะให้ได้เฮ็ดบุญจั่งซี้นะมีความสุขกายสุขใจคือนางนาคน้อยคือกันไปรำสบายใจได้ได้รำแล้วคันบ่ได้รำเป็นหงุดหงิดว่าซั้น
อืม
<laughs> คันได้รำแล้วอ่ามันปล่อยอารมณ์เดะมีความสุขแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดให้มีความสุขเนาะค่ะผู้เบิ่งค่ะผู้เบิ่งอยู่ทางไกลก็มีความสุขได้ผ่อนคลายเนาะค่ะสำหรับเฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยค่ะทำงานมาเมื่อยเมื่อยหรือว่าบ่มีเวลาพักผ่อนได้มาเปิดฟังได้มาเบิ่งเอ้อเบิ่งบรรยากาศที่แม่ครูได้ไปเฮ็ดบุญหม้องหั้นหม้องนี้เนาะค่ะก็ปัจจุปัจจัยร่วมสร้างส่ำว่าสร้างร่วมไปนำกันกับแม่ครูแม้นว่าสิน้อยก็มากด้วยน้ำใจเนาะค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ซุผู้ซุคนมั่งมีดีได้สาธุทำมาค้าขึ้นค่ะนี่ล่ะคือเราเฮ็ดให้
สาธุสาธุ
เอฟ ซี ได้เห็นนำว่าเราได้ทำบุญจริงบ่เราได้สร้างจริงบ่ที่แม่ครูไปถวายกฐินนี่ก็แล้วแต่ทางวัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันนี้แล้วแต่เพิ่นเราบ่ได้ระบุว่าให้เพิ่นสร้างนั่นสร้างนี่
ครับ
อันนี้คือจุดประสงค์ก็คือบุญกฐินเนาะค่ะทุกปีของชาวบ้านเนาะค่ะกฐินสามัคคีก็แล้วแต่ทางวัดทางวาทางเพิ่นกรรมการเพิ่นสิจัดการเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนที่แม่ครูเอาไปสร้างวัดวัดปู่เททองนี่ก็คือระบุจากปู่ชีปะขาวปู่ตา
ครับผม
ค่ะเพราะว่าแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะจั่งได้เป็นโตเป็นตอนค่ะเทิงเดี๋ยวนี้ก็ท้าวกุเวรกำลังเริ่มสร้างเนาะค่ะก็งบประมาณก็บ่ทันพอค่ะแต่ว่าแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆให้ว่าสร้างสะสมบุญไปทุกงวดทุกงวดเดือนละสองเทื่อเนาะค่ะที่แม่ครูเฮ็ดต้นเงินไปก็รวบรวมไปสร้างเนาะค่ะรวบรวมไปสร้างก็ให้ปู่ค่าน้ำค่าไฟนำธรรมดาเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างนี่ล่ะบ่แม่นว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบแม่ครูก็ได้พาเฮ็ดพาสร้างไปจั่งซี้ล่ะค่ะให้เป็นแล้วก็เป็นตัวเลขสำหรับตัวเลขสำหรับจุดธูปอันนั้นอันนี้ก็คือเราให้เป็นแนวทางนะคะแนวทางบางเทื่อบางทีผู้ลางคนก็ได้โชคได้ลาภนำค่ะอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามื้ออื่นวันหยุดเนาะค่ะ
ครับผม
มื้ออื่นเป็นวันพระเด้อค่ะเด้อค่ะผู้ใดสิมาหาแม่ครูแม่ครูแจ้งไว้ว่าบ่ได้อยู่เนาะค่ะอาจสิติดธุระจั่งซี้น่ะค่ะเพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้รับแขกเนาะค่ะมื้ออื่นวันที่เท่าใดก่อ
ครับ ที่ยี่สิบสี่
มื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ครับ
วันที่ยี่สิบห้าจั่งว่ากันใหม่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะวันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นกลองยาวเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดโรงทานนำก็ได้โรงอาหารการกินเฮ็ดให้ไทเรากินนั่นล่ะผู้ไปผู้มานะคะเทิงนางรำนางรำบ่แม่นหลายติวัน
หลายค่ะประมาณสิบกว่านี่ล่ะ
เออ เออมาสิบยี่สิบโอ้สิบกว่าจั่งใดเทิง
ค่ะ กลองยาว
กลองยาวก็ตกไปสามสิบพู้นล่ะ
ครับอ่ากลองยาวนี่คือเพิ่นมีโชคมีหมานเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ร่วมกันเนาะ
เนาะ
ก็
ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันอธิษฐานไว้บัดนี้ก็มี
เออเอออาทิ
ครับ
คนช่วยแหน่ก็
เออก็ร่วมกันไป
ก็มีแม่ปัดแล้วก็แม่เตียงเพิ่นก็ช่วยมาสองพันอยู่ค่ะ
ค่ะแม่เตียงเพิ่นก็เออเพิ่นร่วม
ครับผม
ค่ะ
บุญมาเด้อค่ะแม่เตียงก็ได้ก็บ่ได้อ่านรายชื่อแต่ว่าก็ก็เบิ่งแล้วล่ะค่ะแม่ครูรู้แล้วค่ะก็แจ้งปู่ให้เรียบร้อยเนาะค่ะหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาค่ะอ่าบัดนี้ก็นิมนต์ปู่สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่พระคาปู่ตาปู่ภูมิปู่ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าสมุทร
ค่ะ ค่ะ
เออนะเดือนงายแกงแล้วมึงอืมไม่ช่วยหรอกกูบอกเอออืม
ครับปู่
เออนี่ว่าปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่บงคุมเจ้าชื่อเจ้าท้าเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะบูชาชื่อไผ่คือว่าทุกพระองค์อืมเออมือไปร่ำมาเนาะเอางามกูได้มือเออไปจะได้ตื้อกูแล้วอืมว่าได้จับหรอกเนาะ
สวรรค์ สวรรค์ไทบ้านเพิ่นลำนั่นนำเนาะปู่
เออใช่บ้านใช่เมืองก็อยากห่วงน้ำนั่นนะเขาเออว่าบุญ
ครับ ครับปู่
โอ้จักบ่เออเป็นบุญเป็นกุศลได้เนาะลูกเนาะได้คือได้ขังได้คุ้มนำบอได้ก่อชาราขังบุญกระถึงห่วมบ้านห่วมเมืองเพิ่อเออผู้ละหาละซื้อหอยแข็งกันไป ถามว่าแม่ตะเคียนรับรู้ไหมวันนี้รับรู้แล้วเออไปคุกถูกคุกเคียนเออได้หวีพร้อมว่าค่ะโอ้
จ้าถูก
ยได้หวีมาหวีผมหวี ผมงงหลายว่าค่ะว่าอืมมือจะม่วนม่วนขึ้นรถว่าได้หวีก็คือ
อืม
เออมือนี่เอาหวีไปให้เนาะอืมแม่ตะเคียนดีใจ
ครับปู่
ได้ดอกกุหลาบแดงพร้อมว่าค่ะอืมดอกกุหลาบแดงอืมแต่ว่าปกติเป็นวันแห่งความรักอืม แต่ว่าดอกกุหลาบแดงเอามาให้มือนี่ในวันที่เช้าช้ำก็ได้คือเก่าเนาะ
ครับปู่
เออได้คือเก่าอืม พร้อมกับผ้าแดง แม่ตะเคียนก็เลยเขียนเลขลงเลย
ครับ
เขียนเลขลงอืม อยู่ในถูกอืมถามว่าถือถือว่าถือรู้ได้หรือ
ถูกอยู่บ่ปู่
เขียนถือรู้ได้หรออืม
ครับ
เขียนเลขถือแล้วก็เขียนเลขช่องแล้วก็เขียนเลขแปดเขียนเลขถือแล้วก็เขียนเลขช่องแล้วก็เขียนเลขแปดคือพ่อพอถือ สำหรับมือหนึ่งแม่ วันนี้อาหารการกินวันนี้นะหรือคือพิจารณาด่วนคือสองแปดคือสองแปดคือสองแปด
ครับปู่ ครับปู่
เออแม่จะเคลื่อนถือใจแล้วป๊าดคือมางามกระดอกกระเดือเธอว่าค่ะ เงาอากาศอยู่วันหนึ่งนางร่ำว่ามันทางรถไฟอืม
ครับ งามอยู่ปู่มื้อนี้
งามได้คืองาม
ครับ
เออแต่ว่าแม่คู่แห้งงามหลายว่าค่ะ
ครับ
ถ้าอ๋อหุ่นดีกระดอกน้องแม่คู่ว่าค่ะ
ครับ
ป๊าดทำไมจะเคลื่อนกลางว่า กลางขางเนาะ ว่าแม่คู่หุ่นดีว่าค่ะลืม
ครับปู่
คือบ่ได้เอารถแม่คู่ไปจุกขึ้นว่ะ เออเออจังมาผู้ดีผู้งามจังมาผู้จบผู้งามค่ะเนาะว่าขันว่าเนาะอืม เออว่ามันนั่งฝ่านั่งถวันมาร่ำถวายว่าขันขะอ่อนร้ายก็เริ่มผูดพายลูกร้านชาวลูกอืมหายใจขึ้นได้สั่ง กินท่านไปน้ำกันแล้วเด้อจงพินิจและประกอบพิจารณา สำหรับยอดกระถินใช่ไหมอืม
ครับปู่
ยอดกระถินลงชายด้วยชิบถามบ่ลืม
ศูนย์เก้า
ครับ
ถามว่าชิบถามแมนบ่เหมือนมืออยู่นะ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  เออยอดกระถินชิบถามออกอยู่นะออกอยู่นะอืม
ครับปู่
จงพินิจพิจารณาดูนะลูกนะอืม
ครับ
เออร้ายถึงร้ายยังได้คือได้สั่งได้กินได้ท่านเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออคอยปืนคอยปั่นอืมทุกสิ่งทุกอย่างคือหายใจรังมกรังใจกับว่าได้แต่เพิ่นสั่งวัดว่าอารามมือเดียวเพิ่นก็ยังสั่งบ่ได้นะเด้อยืม
ครับ
บุญบ่ร้ายใช้บ่ง่าวสั่งยุคแปดปีกับบ่แล้วสั่งยุคเก้าปีกับบ่แล้วนะ เนาะ แปดปีกับบ่แล้วเก้าปีกับบ่แล้วห้าคือแล้วมาแล้วยุคปีนึง เนาะ มันเป็นจังค่ะด้วยบุญบารมี เออเฮ็ดอิหยังก็คือกัน เออสร้างด้วยบุญ เออทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าก็สร้างด้วยบุญ คุณทานมันจังเกิดขึ้นแล้วลูกเด้ออืม อ่าผู้ใดสิถวายอีหยังก็ว่ามาอืม
จ้าปู่ เอฟ ซี จ้าร้อยหนึ่ง
อืมอ่า เอฟคือร่วมบุญมาของอีนาง อะไรจิราจิดาภาวะ
จ้าปู่
จิดาภาวิชาราชอืมรวมทำบุญฝากวัดจุปัจจัยมารวมเฮ็ดรวมสร้างคุกน้ำบอกอสาราเออฝากมานำอีนักกองกอยเนาะ
เออ
เออเอาหายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
มาเลย
อืม
เออได้คือได้สั่งช่วยกันไปเรื่อยๆอืม
มันออกตัวนี้ สามตัวเลย
เฮาคือเท่าได้
ไม่เขียนเอง
เฮากินเฮาอื้มบ่ฮอดไปอื้มทองเขาพุ่มภูบ่กินแล้วลูกเด้อ เออการกินการท่านอืมร้ายมองร้ายคือร้ายสถานคืออือนั่งราว่าพอเงินมันร่อยหรอแล้วนะ ขอแล้วพอขอเลยว่าค่ะอืม ขอมือแรกนี่ละว่าค่ะอืม
นี่จ้าปู่เอามาเชื่อเอก
ขอมือแรกนี่ละว่าค่ะว่าขอถึงเดือนหรอกว่างานหอดว่าค่ะอืม
จ้าความมือแรกนี่แหละจ้าปู่
อันนี้เขามาแค่เองว่ะอืม
จ้าปู่
ได้เราได้อีกได้เร็วได้อีกมันมันน่าเกลียดเกินไปมั้ง
ได้อีกแล้วปู่ได้ศูนย์เก้าอีกแล้ว
มาเห็นไหมอืมเห็น
เก้าศูนย์เก้าตรงๆเลยปู่
คักแน่เนาะอืม
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลย
น่าเกลียดเนาะอืมเปิดจะได้จื้อกูได้อึ้งนั่งหนักหน่อยนะ
จ้าปู่จะให้ทิปหนักหน่อยนะจ้า
อืม ไปเจอไปจับอืมเออถึงมาเร็วๆอืมไปจื้อไปจับอืมวักเชื้อเออคือแก่คนละเก่าคือเก่าคือว่าค่ะอืม
เก้าสิบ
เก้าสิบ
คือแก่คนละเก่าคือเก่าคืออืมเออถามว่าเคยเออคือคือว่าถือได้อยู่อืมขั้นให้จื้อเขานะ
อืม ครับปู่
ขั้นว่าให้จื้อบ่ได้นะ
ครับ
เอาก็คือเอาก็คือว่าเคยเออแก่เมื่อทุกคนไป
ครับผม
แก่คนละสิบเก้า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 ว่าหันสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบวันนี้ก็สิบเก้าอืม
สิบเก้าที่ปู่ครับ
แจกคนละสิบเก้า
แก่คนละสิบเก้าสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าอืม
พันบาท
เออได้คนละสิบเก้านะอืมเนาะ
แกคนละสิบเก้า
เออ แก่เร็วป่านหนังคนละสิบเก้าอืม คันว่าเก้าร้อยสิบ
คนละสิบเก้า
โอ้ยิ้มได้แล้วเด้อปู่สิบเก้า
เก้าแก่ เออคนละสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าแล้วก็สิบเก้าอืม
อ่าเจ๊แตงโมทอนพร้อมเนี่ย
อืม
ทอนพร้อม
แกอยากได้โชคได้ราบแก
คนละบาทหนึ่ง
ให้น้องหญิง
คนละสิบเก้าอืมอีนักกองก่อน
แจกใส่แจกใส่ตอนไหนนี่ปู่
ฮะ
ใส่ใส่ตอนใดเวลาใดครับ
แกใช้ต่อได้คือแกก็งือแล้วคือแกก็งือแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เล่นบ่ครับ
เรียวงือแล้วคือ
ขาเหียน
ครับ
เรียวงือแล้วคือ
ทอนบาทหนึ่ง
ได้ขาเหียน
เออ
เดี๋ยวมันบ่ออก
เออเอาใช้บายบายก็ได้อืม
อ่ะ อันนี้ให้น้องไอ้
บายๆก็ได้บ่ปู่
เอาบายบายเออบายถามครึ่งอืม
บ่ายสามครึ่ง
เออเขาเออเออหนังชาจ้าอืม
โอ้สตา
อ
ล่อื
ร์
ม
ชาจ้า
เล่าสตาร์
ครับ
คือเก่านะ
สาธุสาธุให้ลูก
ได้เป่าว่าพอคือเก่าเป่ายืมเป่ารู้ไหม
เป่ามีเป่า
ชาจ้าเป่าแล้วยืมเป่าทั้งหลังยืมว่าเป่าทั้งหลัง
ครับ ครับปู่โอ้สาธุสาธุในปู่
ไปตีเหรอ
มื้อเช้าค่อยซื้อ
เอ้ย
เป่าอืม
โซเฟอร์ว่าปันไดสิเป่าให้บุว่าซั่นว่าขาเป่าที่ปู่หั่น
เออเขาเป่าเออบักหามหน่อย
ครับคำหน่อยครับปู่
เออหามหน่อยเขาบ่ดีกว่า
ครับ
ปากคือเขาปากคือท้ายว่าให้ไผแข้งได้
ครับ
แข้งเขาอะไรอะไร
มีมีแต่แซงเขา
มาเปิดก็คือบักหามหน่อย เนาะ
ครับปู่
เออขับรถดีรถก็จะมามาปั่นหัวคน เนาะมาเฮ็ดดีคือรับ
ครับ
เป็นตาให้ทิป
เป็นจะให้ตื้อเป็นจะให้จับเอาก็คือ
มันก็บ่เล่น YouTube จั่ง
จ้า
บักคือเออฝากลงไปไปให้บักห้ำหน่อยก็เป็นหยัง
จักบาทปู่
เดี๋ยวเบิ่งกันเงินพอมือว่าเบิ่งกันแล้ว
สาม
แม่หนึ่งมือว่าไม่มือแล้วเดี๋ยว แม่หนึ่งมือไม่ไม่มือ แม่หนึ่งไม่มือว่ามือว่ามือว่ามืออื้อนั่งกองกอง
จ้าปู่
ว่ามือวะ ว่ามือเอามาตรวจตาดู คือไปให้ตื้อบักห้ำหน่อย
ครับปู่
ค่าขับรถมือนี่นะ ขับรถดีเป็นแต่นายให้เมื่อเนี่ย
รถรถกระเหลี่ยมดีนะปู่
ให้เมื่อดื่ม
ครับปู่โอ้
คือไว้ว่าคือให้เมื่อ
บ่ไหวแล้วปู่
เอาใบเดียวน้องดูมา
ครับเอาตัวเข่งๆรถปู่
เออเอาบ้านคู่ข้อก็เด้ออืม
ครับ
รู้ว่าเขาคือใบไม้เนาะ อืม วันคู่คือโป้ ว่าคือคือเว้ย เออน่าคือ วันคู่คือโป้
แสดงว่า
ว่าคือเคเว่นไปคือไอ้ตึมอืมไปคือเว่นไปคือไอ้ตึมบ่คือ
หนึ่งหมื่นสาม
อันนี้แม่นบอกว่าแม่น อันนี้กับว่าแม่น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเครื่องบายบ่เอาถ่ายมาเนาะ
ครับ ครับปู่
อันนี้กับว่าแม่นว่าแม่นคือคือว่ามือคือเอาไปไหว้กู เดี๋ยวพอตรวจคักๆกันเด้ออืม อืม
เอาคักๆเด้อปู่หำน้อยจุกอยู่ดิหั่น
One two three four five คือคือเวอร์คือเวอร์คือเวอร์
ทำหน่อยจุก
บ่แม่นอืมอันนี้บ่แม่นอันนี้ก็บ่แม่น มันคือหางานแท้แม่นอันนี้เออจังคือแล้วมา เอาไปว่างอืม
จ้าปู่
นี่แหละอืม
ครับ
เอาไปให้หามหน่อยเด้อ
ครับปู่
เออผู้ร่างรถนั่นน่ะหามหน่อยอืม
ครับ
อืม
สี่ห้าห้าเก้า
ว่างละเอาไป
ให้เวลาใดครับปู่
ให้เวลานี่ละ
ให้เวลานี้
ให้มือนี่ละบ่ให้มือหนาละ
ให้ ครับ
ทั้งรับมือนี่คือพ่อให้ตึกไปเด้อ
ครับ
นี่ละคนทำงานหรือพ่อก็ต้องให้ใช่ไหมอืม
ครับครับปู่
นั่นน่ะเห็นบ่เหลี่ยมกว่าหัวคนคนนี้รถพ่อ
ครับปู่
อืม รถขั้นแดงๆน่ะคือเหลี่ยมก็หัวคนคนนี้
<laughs> ครับเหลี่ยมงามครับเหลี่ยมทุกขั้นแม่ปู่
แม่เหลี่ยมก็หัวลืมอืมเนาะ
ครับขั้นบักไก่บักเบ้นกะเหลี่ยมดี
แล้ว
ขั้นบักเบิ่งหนาวแล้วเป้าเบ้าเบ้าอันขั้นแดงๆอืม
ครับปู่
พ่อเว้าเรื่องขั้นแดงนะ
ครับ
อืม ขั้นแดงนี่มีความหมายก็คือ
ครับปู่
อืมมือนี่พาไปทำบุญเนาะ
จ้าปู่
ครับ
เอาคือให้นั่งหลับพ่อแก่ตัวรู้ดักเครียดร้ายบ่ได้น้องมูค่ะข้างงากเออพอว่าค่ะอืม เออ พ่อกกกระเป๋าหลายแล้วหรือว่าค่ะอืมมันบุกมันบางแล้วหรือ เออเอาเอาพอคือให้เอาขั้นแดงไปขั้นแดงไป
จ้าปู่
เราลืมเรา
ครับปู่
เอาหางมันได้คือมือเอามันได้อืม
ครับ
อืม คือได้รู้หรอก ได้คือได้ข่างไปเรื่อยๆรู้หรอกได้ใจนอนได้นอนใจเข้าใจไหม
เอาบักสตาร์นี่แหล้วแม่นบ่ปู่
แล้วได้คือเอาแล้วมอง ว่าได้บีบบังคับเขานะ อ้าวหมดยัง
ขอบคุณจ้าปู่
หมดแล้วเนาะ
ครับ
จ้า
เอองานละลูกร้านก็คือได้โชคได้ราบได้โชคได้ไม้มืออื่นว่าถึงวันพระยาระยาเว้น เออแกงขันดอกไม้สักการะบูชาคือไผ่คือว่า ช้างรับเลขวันที่หนึ่งพฤศจิกาพ่อโถท้องหาหกหาได้ไปพอโน่ยังมาได้อืมพ่อบอกพอบอกบอกอืมคือบอกวันที่เช้าเก่ามือเดียว
สิบอกก่อน
บอกชาวเก้า วันที่ชาวเก้าปู่คือพระเขาจะบอกเองเข้าใจไหม
ครับปู่
ต้องรอวันที่ชาวเก้าแค่นั้นอืม
วันที่ยี่สิบเก้านี่มีความหมายบ่ปู่
การว่ามีความหมายจังไรขั้นว่ามือสึกเต็มแค่กล่องเงาไรวะเรื่อง
ครับปู่
อืม วันที่ชาวเก้าแจ้งตัวรอได้พอ
ครับ
มาเข้มแล้วอืม
ครับ
นกโป่งแล้วอืมเอาข้างกายอืม
ครับปู่ ครับปู่
คืออะไรนะอืม
ที่แล้วปู่รอก็รอ
อืม งวดนี่นะปูคือฝักขาวว่าพอคือบอกเองหรอกว่าค่ะอืม
ครับ
แต่ว่าปูตาบ่ได้บอกมาอืม
ครับ
ชูมือกันเดียวอืม
ยกปู่ค่ะ
คือร้ายพอคือชูมือกันเดียววันที่ข้าวเก่า
ครับ วันที่ยี่สิบเก้านี่เกี่ยว
เออตาดีได้ตาได้เสือตาดีได้ตาได้เสือวันที่ข่าวเก้าต้องมาพึ่งพิจารณาด้วยตัวเองเข้าใจไหมอืม
ครับปู่
เออว่าพอถือจังไรพอถือฟอนท่าได้ถามว่าพอมือทาไม้มือยืมมือทาไม้ได้ยืม
หัว
ครับปู่โอ้
มือทาไม้พอ
มีท่าใหม่พร้อม
ว่าว่ามือไผ่น้ำพอทั้งหรอก
ครับปู่
เดี๋ยวคือเก่งให้เบิ้งดอก
ครับ
เอาจังคือประกวดวะประกวดท่าเก่งปูตาวะ
สู้ปู่บ่ได้แล้ว
แต่พอเบิ้งแล้วว่าว่าเป็นตาดอกอืมเก่งว่าเป็นจักคมเป็นตะคือเดือดเก่งมากเลยให้คือเป็นตะคือเดือดได้
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับ
เออถูกพอพอได้ว่าเอาว่าอืมไม่ผ่านเนาะ
อือฮึ
เลขสามตัวก็บ่ซื้อนะ
ครับปู่
เออว่าผ่านอืมจังเอาเนาะ
ครับ
วันที่ข้าวเก่าจังเอาเด้ออืมนะ ถ้าเอาเครื่องเดี่ยวก็เอาร้ายมันได้ร้ายตัวมันคือก้มหน้าก้มหลังเอาได้บอกได้ว่านไปกึ่งเป็นมือเป็นบ้านไปเนาะ
ครับ
จ้าปู่
อืม
ใส่เลข
คือว่าเป็นนางเบิ้งอะไรตัวอืมทุกรักข้อว่าคือว่าเป็น
บ่เพิ่นสิเบิ่งเลขธนบัตร
คือว่าเป็นกับฟังคือคืออะไรตัวอื่น
ครับปู่
เออว่าคือก็ได้ว่ามึงไผว่าเออรอชักก่อนรอชักก่อนเอออีพอว่าจะบ่แมนบ่แมนเห็นบ่ออกมาอางานดูเห็นบ่ออกอีหรือว่าค่ะอีพอว่าบ่ท่านบอกว่าค่ะอืม พ่อกับบ่ท่านบอกเด้อเราเลยอืม งวดนี้พอบ่ท่านบอกไผเด้อ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เพราะว่าเออมันมีงานเยอะเป็นงานสำคัญขององค์ปู่คือพระขาวนะ วันที่เก้าจะได้จัดฉลองฉลองฉลองเบิกเงินข่าวเบิกคือวันรุ่นเก้าเกตเอานะว่าเออรู้อืมเนาะ
ครับปู่
เอารุ่นเก้าเกตโอ้โอ้โอ้สมัครก่อนสมัครโอ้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 บ่ได้บอกเลยเด้อ
ครับปู่
บอกรุ่นคือคือไหมเอออืม
ครับ
มีปัญหาอย่างบ่เอิ่ม
บ่ครับ
ประตูโขงด้วยเอิ่มถ้าเราชุ่มประตูโขงให้ลูกให้ร้านได้คือได้ข่างเนาะ
ครับ
เออได้คือได้ข่างร่วมกันอืมบุญร้ายใช้เงาจังได้คือเนาะเป็นวันคือเก่าเป็นชีวิตมงคลแล้วลูกเด้อจงพินิจและก็พิจารณาอืมครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นเก้าเกตเก้าเกตอืมรุ่นคือคือเพราะบ่ได้บอกเลยเพราะบอกรุ่นคือคือเรื่อง
ครับปู่
บอกรุ่นหมายเรื่องบอกรุ่นอืมรุ่นไปเรื่อยๆอืมเนาะ
ครับ
รุ่น
เออมันเป็นกันค่ะ
ท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเก้าเจ็ด
รุ่นรุ่น รุ่น
ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเก้าเกตบูชากี่บาทเมื่อตะกี้น่ะ
เก้าสิบเจ็ดบาทจะปู่
เก้าสิบเจ็ดบาท
เออยังจำได้ไหมอืมยังจำได้บ่ยังจำได้บ่เก้าคือเกิดพระองค
จำได้จำได้ เก้าสิบเจ็ด
์
เก้าสิบเจ็ด
ยังจำบ่ได้คันบ่ทวนความจำก็เลยลืมหมดผู้ใดก็ได้เนาะ
ครับปู่
เมื่อแรกคือได้กินข้าวเห็ดกระด้างใช่อีหยัง
เออดอกผักกาด
ใช้ดอกพักกันงาคือเหลืองๆแค่ๆอืมคือได้กินก็ดอกอืมเอออีนั่งหนักหน่อยก็คือเข้มมาแล้วอืมมันคือโทษบ่ได้อืมคือทางมันกินได้คือของอืมก็ทำบ่ได้มือร่างบ้านหายละอืมเอาจังคือยืม
ครับ
มือนี่ยืมยืม
ครับปู่
เออขอเลยก็พอว่าขันจะขอเลยพอเถอะอืมขอเงินใช่ปะอืม
ครับ ขอเงินนำปู่แหล้ว
เขียนตัวใหญ่ๆ
เออ มันจังบ่ร้ายเรื่องร้ายร่างอ่ะพอคือแก่ตื้อไป
ครับ ครับปู่ ครับ
เออไปเฮ็ดงานมาเมื่อยทุกผู้ทุกคนนะลูกนะ
ครับปู่
อ่าพอคือแก่ตื้อแล้วก็แก่ตับอืม
ครับ
อ่ะแก่ผู้ละจักบาทว่าทางมือหนึ่งเรื่องเฉพาะมือหนึ่งนะ
ครับปู่
เออแก่เฉพาะผู้ไปหรือผู้บ่ไปบ่ได้นะ
ครับปู่
ผู้บ่ไปก็คือผู้บ่คือ
ครับ
ผู้ชื่อก็คือผู้ไป
ครับปู่
เอาก็คือพ่อคือให้คือเขตปะให้คือเขตเด้อบอกคือให้คือเขตนะ
พิเศษบ่ พิเศษเนาะปู่เนาะ
ครับปู่
เอาไปเลยวันนี้วันนี้วันนี้คือเขตเอาไปคนละเกตเก้าเกตเก้าแล้วก็เกตเก้านะลูกนะ
เจ็ดเก้า
ครับ
เอาไปแค่นี้ละอืม
ครับ
ครับ
เนาะ
ปู่
ปู่
สำหรับมือนี้เลย
ครับปู่
เออเข้าใจว่าเนี่ยอืมอ่า
ครับ เข้าใจอยู่ครับ
อ่าหายมือโขกมือรากมือโขกมือม้าอายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะจะ
ส
สา
เริ่มจะเริ่ม
าธุสาธุปู่
ธุสาธุสาธุ